ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและชาว LINE เกมเศรษฐีที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Domo Society นะครับผมอีเวนต์นี้ก็จะมาเป็น อ่ารีวิวอีเวนต์การ์ดตัวละครนะครับผมก็ การ์ดตัวละครอ่าที่มีชื่อว่าราชินีฮิลด้านะครับผมก็เป็นอีเวนต์ของการ์ดตัวละครนะครับผมก็มีหลากหลายแล้วก็มีการ์ดตัวละครมากมายนะครับอย่างเช่น การ์ดตัวละครผิวนะครับผมก็มาค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินนะครับผม นะฮะไม่รู้ว่า จี เอ็ม คิดอะไรอยู่นะครับผมถึงจะเอาถึงต้องเอาการ์ดตัวละครนี้เข้ามาบ่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของการ์ดตัวละครใหม่กันเลยนะครับผม ไม่ใช่เชิงการ์ดตัวละครใหม่เลยมันเป็นการ์ดตัวละครฮิวดาได้แหละแต่ว่า อ่าเขาเอามาแบบเปลี่ยน skill ใหม่เฉยๆก็เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกันเลยนะครับผมก็ เมื่อตก landmark ของชาเออเมื่อเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จ่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างพื้นฐานแล้วก็สลาย พื้นที่ดังกล่าวนะครับก็อันนี้ก็เป็นความสามารถเดิมนะครับผม แล้วก็เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark โดยจ่ายเพิ่ม ห้า เท่า นะครับผมแล้วก็สร้าง landmark นะครับ เมื่อ จบ turn ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทอยเต่าหนึ่งครั้ง แล้วก็มันจะมีอ่าเพิ่มลูกเต๋าความแม่นยำนะครับผม เหมือนเดิมนะฮะอันไหนช่องแรกนะครับ ช่องที่สองก็จะเป็นอ่า เมื่อเริ่ม turn อ่าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า ไปยังพื้นที่ที่ต้องการในแปดช่องหน้านะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble นะครับ เอาจริงๆอ่ะฮิลด้าน่ะผมก็อยากให้มันมีโล่แบบชาร์จโล่นะครับผมเพราะว่า ในฮิลด้าแบบเวอร์ชันเดิมน่ะมัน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 ยังมีโล่ไงแต่ว่า เอาจริงๆอ่ะ เผลอๆอ่ะการ์ดตัวละครนี้มัน มันไม่ค่อยเก่งเหมือน เหมือนมันเข้าใจปะทุกคนเข้าใจอารมณ์แบบมันไม่เก่งเท่าแบบฮิลด้าในเวอร์ชันเดิมปะ ผมว่ารู้สึกมันมันไม่ค่อยน่าปิดเท่าไหร่นะถ้าจะปิดก็ ทุกคนสามารถทำเป็นฮิลด้าแบบตำนานก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนกันแต่ว่า แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับผมก็ไม่สามารถบังคับทุกคนได้นะครับผม มันวัตถุดิบก็ก็จะมีแบบอ่าปิด อ่าหาเสือขาวนะครับประมาณห้าชิ้นนะครับไม่ประมาณห้าชิ้นเลยนะครับผมก็ ฮิลด้าเอออีโวนะครับห้าชิ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ เนี่ยฮะพิวก็เหมือนเดิมนะฮะมาบ่อยเหลือเกินนะครับตัวนี้แล้วก็ทุกคนสามารถหาเป็นเงานะครับผม เงาก็สามารถแลกเป็น ยอมลาจักรพรรดิแล้วก็เป็นตำนานเจวอนะครับก็แล้วก็เป็นตำนาน อ่า รีสตีอิมมอร์ทัลไนกี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตำนานปะไม่ใช่อีโว เออ ตำนานวะ คือง่าย เอาง่ายไม่ง่ายเว้ย แต่ว่าสุ่มจริงๆไม่รู้ว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตตำนานนะครับผม ก็จะมีราชินีฮิลดาอเมซอนนะครับ ก็แล้วก็จะเป็นตำนานฮิลดา แล้วก็จะเป็นตำนานพริ้วนะครับ ฮันเตอร์พิว แล้วก็ต่อไปเลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เหมือนให้เราหาอันนี้ป่ะ อีเวนต์สะสมตัวอักษร โอกาสรับสูงสุด หกพันหกร้อย เพชร ตำนานแพ็กการ์ดตัวละคร S บวก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเปิดทุกคนเปิดดูก่อนว่าข้างในนี้มันมีตัวอะไรให้เราสุ่มบ้าง ก็จะเป็นตำนาน อ่า มันวอนสีคราม แล้วก็จะเป็นตำนานพระอภัยมณี แล้วก็ตำนานโค ตำนานเดส ตำนานแบมบิน่าซากุระ แล้วก็ตำนานผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วก็ตำนานเมเรียว เอ้ย อันนี้นะคน ถ้าโอกาสใครที่ยังดวงไม่ดี หรือคิดว่าแบบ เอ๊ะ กูไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย สามารถสุ่มเป็นตัวนี้ได้นะครับผม โคตรเก่งเลยทุกคน อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ แต่ว่าใครที่ชอบ ไนกี้อะไรเจวันก็ลองลองดูนะครับผม มันก็รู้สึกว่าเล่นได้นะครับ จนถึง อ่า แผ่นนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ลูกปัดของฮิลดานะครับผม สามารถสะสมเป็นการ์ดลูกปัดของฮิลดานะครับ เพื่อแลก อ่า ก็จะเป็นหินเพชร หนึ่งพัน แล้วก็หินเพชร สามพัน เพชร ก็จะสะสม สี่ ชิ้นนะครับผม จะได้รับรางวัลนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น หก ชิ้น จะได้รับเป็นตั๋วแปรรูปนะครับ หินเพชร แล้วก็แลกหนึ่ง สามารถแลกเป็น หนึ่งพัน เพชรได้นะครับผม ก็ อ่า ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า event shop แล้วก็พวก flash sale กันดีกว่านะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นให้เรา มันตั๋วปะ ห้าพัน เพชร เอาไปแลก อืม มีอะไรไหมที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามา อ่า ร้านค้านำโชคนะครับ อ่า ให้เรา มันจะเป็นเหมือน อันนี้ปะ ให้เราแบบสะสมอักษรแปรรูปหรือเปล่า ใช่ไหม แพ็กการ์ดวัตถุดิบอีเวนต์ ไม่ใช่ป่ะ มันก็เป็น อ่า เป็นอีเวนต์อันนี้แหละ เนี่ยทุกคน มั้งนะ เออ ใช่ มันเป็นอีเวนต์นี่แหละ แปรรูปตัวอักษร เอ้ย สะสมตัว ตัวอักษร อันนี้ก็ร้านค้าตัวอักษรเหมือนกัน เอ้ย ตัวอักษร ตัวละครพิเศษ ตัวอักษรบ้าอะไรล่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเป็ดเป็น อัญมณีคอสตูมของราชาอเมซอนฮิลดา แล้วก็เนี่ยครับ มีพิว อันนี้ก็จะเป็น อ่า ให้เราแปลเป็นตำนานนะครับผม ก็ แสงแห่งตำนาน แล้วก็ร้านค้าวัตถุดิบอีเวนต์นะครับ ใครที่มีงบพอที่จะซื้อในตรงนี้นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับผมก็ราคาก็ สามสิบห้าบาท หกสิบห้า หกสิบเก้า อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าตั๋วสุ่มตัวละครนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนก็อีเวนต์นี้ก็สามารถนะครับผมก็โหดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าความรู้สึกผมมันก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าจะปิดก็เปลี่ยนเป็นตัวฮิลด้าดีกว่านะทุกคนนะฮะ ก็